คลิปนี้นะครับผมจะทำการเล่นกับบุคคลท่านหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อเสียงในวงการ ROV นะครับผมแล้วก็เป็นนักพากย์ชื่อดังด้วยนะครับผมนั่นก็คือ พี่ปอดันนั่นเองนะครับผมเนาะที่เล่น ROV Jungle นั่นเองนะครับผมซึ่งผมนะครับได้ทำการเล่นกับพี่ตอนที่พี่แกไลฟ์สดอยู่ใน TikTok นั่นเองนะครับผมก็ซึ่งตอนนี้ตานี้คือ Diamond 1 5 ดาวนะครับผมซึ่งถ้าขึ้นชนะนี้ครับผมได้ขึ้น Commander แน่นอนก็เลยทำการพาพี่ปอดันนะครับผมขึ้น rank Commander ให้ได้ครับผมมาครับเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม どうも皆さんครับผมสวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับวันนี้ครับอยู่กับเกม ROV นะ Off World กันอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็ทำการเล่นนะผมตามที่พูดต้นคลิปเลยครับผมเล่นกับพี่ปอดันนะครับผมเนาะนักพากย์ ROV Pro League ทุกซีซั่นที่แกพากย์แล้วผมโปรดปรานพี่แกมากๆเลยครับผมเนาะ ก็แกพากย์สไตล์อารมณ์แบบว่า ประมาณเหมือนสไตล์ผมเลยที่ผมพากย์นะครับผมเนาะก็ผมจะพยายามฝึกตามสไตล์พี่แกด้วยเช่นกันนะครับผมเนาะซึ่งวันนี้ผมเนาะจะทำการลง rank นะครับผมโดยที่นะครับผมนะผมจะทำการพาพี่ปอดันขึ้น rank Commander ให้ได้นะครับผมเนาะก็ตอนนี้ก็ได้15 ดาวนะครับผมส่วนนี้คือก็เอา ID ของแอดยูสุมานะครับผมเนาะเดลต้านั่นเองนะครับผมก็ทำการเล่นด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่า ID หลักเนี่ยผมไม่สามารถเล่นกับเขาได้เนื่องจากว่าผมขึ้น rank Con แล้วแล้วเขาแค่รับแค่เฉพาะ Commander กับไดเท่านั้นนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคผมก็เล่นหมึกนะครับผมนะ skin มาอิตาเมะนะครับผมนะอิตามาเอะนะครับผมนะของ skin ซูชินั่นเองนะครับ มาครับผมก็จะพยายามช่วยโรมมิ่งสุดความสามารถครับผมเนาะก็เล่นหมึก3 skin 3คลิปก็โอ้โหถือว่าได้รีวิวเลยละกันนะครับผมเนาะใครอยากได้ skin อะไรก็นะครับผมเนาะสะสมได้นะครับผมเนาะแต่ผมก็ชอบ skin ultimate ล่าสุดมากกว่านะครับผมเนาะโอเค โอเคไม่เป็นไรก็นะครับผมเนาะเดี๋ยวเรารอทำการหาของแล้วกันนะตอนนี้ครับผมพี่ปอดันนะนึกว่าจะพี่จะเข้านะเนี่ยไม่เป็นไรครับผมเนาะโอเคมาครับตั้งวงไว้ก่อนยังไม่เวล3รอสักครู่หนึ่งนะครับผมแต่ตอนนี้ข่วนเข้าไปแล้ว flicker โยกของทาง2ตัวเลยครับผมมาหลอดกับยูเอครับผมถอยนะครับผมจังหวะนี้โอเค รอทางมังกร13วินาทีครับผมเนาะโอเคครับผมเนาะโอ้ยผมกดเขียนผิดต้องเป็น340นะครับผมเนาะโอเคโอ้ยทางล่างครับผมเนาะลุก offlane ด้วยนะครับผมเนาะเจอลีน่านี่ก็ว้าวุ่นต้นเกมน่าจะลำบากพอควรนะครับผมเนาะโอเคครับ Abyssal Dragon เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราทำการตีน่าจะได้นะครับผมเนาะตอนนี้โอเคครับผมเนาะสวยงามครับผมโอเคมาครับผมช่วยกันไปกันมานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวช่วยดูแลพี่ปอดันด้วยนะครับผมนะพี่ปอดันแกก็ไม่ได้เล่น ID หลักนะครับผมเนาะเล่น ID ของ supporter หรือ น่าจะเป็นคนรู้จักของเขานั่นเองนะครับผมเนาะโอเคตอนนี้4ตัวตรงกลางครับผมเนาะมาครับผมตอนนี้เข้าไปคุ้งเข้าไปหาจังหวะนี้พี่ปอดันโดน stun นะผม Dragon Charge หนีไปแล้วตอนนี้ครับผม ulti ไป ulti มาไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมและตอนนี้ผมเลนบอลครับผมมาแล้วครับผมมาหลอดขึ้นไปหาอีลินแต่อีลินก็ยังพอรู้จะพอความบน3ตัว3หน่อและตอนนี้ผม creep ยังไม่มีและก็ยังไม่นาทีที่4นะครับผมเรายังไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ โอเคครับผมเนาะมารอดูสักแป๊บหนึ่งนะอยู่แถวนี้หรือเปล่าไม่มีนะครับโอเคตอนนี้ตรงกลางครับผมโอ้โหนาคอสเลือด low มากจังหวะนี้โอ้โหแต่ recovery พัดครับผมเลือด เด้งได้ครับผมนะโอ้โหนิดเดียวแต่ตอนนี้เบส buff ฟ้าได้ไหมได้แน่นอนจังหวะนี้หวานเจี๊ยบอารมณ์เจาะครับผมตอนนี้ได้แน่นอนใครจะได้ก่อนแล้วกันโอเคครับผมป้องกันได้ครับผมโอ้โหได้2 buff 2 blue เลย2ตัวเลยสวยงามโอเค อ๋อไม่ได้ครับผมเนาะได้แค่พี่ปอดานคนเดียวโอ้โหข้างล่างครับผมยีน่าจังหวะนี้ มาครับผมกวนปันดันใดจังหวะนี้ครับผมพี่ครับเข้าไหมพี่ผมเปิดมันโดโคสิตแล้วจังหวะนี้ผมเข้าไปรู้สุดลุกหลัง แล้วตอนนี้มีคนมา support ข้างหลังจังหวะนี้ผมแทงป้อมอยู่พี่ผมแทงป้อมอยู่โอ้โหแต่มัน damage ป้อมโคตรแรงเลยแล้วตอนนี้ได้หรือไม่นาคอสได้หรือไม่ไม่ได้ครับผมเนาะแล้วตอนนี้ผมคิซีหนีครับผมจังหวะนี้โอ้โหไม่รอดเช่นกันนะครับผมเนาะมาเยอะมากๆ4ตัว4หน่อแล้วผมฝั่งตรงข้ามนี่ก็เยอะจริงๆและอีกอย่างผมแพ้ตัวมาหลอดมากๆเลยครับผมเนาะพอมาหลอดถ้า มี skill true damage เมื่อไหร่นะผมนี่ไม่มีเกาะเลยครับน่าจะได้เลือดเสียหายหนักหนาสาหัสอยู่
ทำไมไม่เป็นนักบัลเล่ครับ
โอ้โห นึกไปนี้ครับผม <laughs> ผมก็เปิดนะผมเปิดแบบหมึกเปิดพระราม7ครับผมจังหวะนี้
บอกก่อนจังหวะ
<laughs> มาครับผม
จังหวะหนึ่ง
โอเคเอามาแต่ตอนนี้เล่นบอลนะผมโอ้โหปิดชุลมุนเลยจังหวะนี้ว้าวุ่นเลยทีเดียวโอ้โหผมช่วยไม่ได้ว่ะโทษทีครับอีลินมันมาเยอะเกิน
ไข่นะเพื่อนไม่เอานะ
โอเคไม่เป็นไร
ไข่นะเว้ยเอาหน่อยเว้ย
แต่ดีครับยังไม่นาทีที่4จังหวะนี้ผมอ้อยเข้าไปหาจังหวะนี้ flicker โยกของทางยูเอครับผมแล้วตอนนี้ป่าใส่ตอนนี้ผมแล้วช็อตจังหวะนี้ผมมาโดนใส่ข้างหลังครับผมแล้วตอนนี้ขอตีหน่อยแล้วกันตีมาหน่อยใกล้ตายแล้วเรียบร้อยครับผมนะสวยงามครับผมนะโอเคได้ kill มา1-7ครับผมเนาะโอ้โหกว่าจะได้ตีไข่แตกได้ครับผมแต่ก่อนหน้านี้โอ้โหกินไข่ยับยับเลย <laughs> โอเคครับผมเนาะมากดบนเลยครับผมไม่ต้องห่วงผมโอเคได้เลย มาครับ4นาทีครับผมนาคอสมาพอดีวะนั้นมันเคลียร์ creep ทันครับผมมาครับผมมูนฟอร์ผมคิซี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่โดน stun ไปครึ่งหลอดครับผมถอยออกไปแล้วครับผมทางของนาคอส
เกมจะ nerf
โอเค
เมื่อไหร่จะ buff อ๋อด้วยเหรอ
มาครับลุกต้องรอของอะถ้าตอนนี้คือเล่นยีน่าต้นเกมมันยากขึ้นครับผม โอเค12วินาทีรอไปครับผม แต่เรนโบน่าจะได้นะมีตัวคนเดียวอะถ้าไม่มีมาหลอดมาเสริมมาพูดมาปั๊บเลยเว้ยโอเคครับผมอีลินกด ulti ไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นบน4ตัวเลยครับจังหวะนี้
ดูหน้า stream
4ตัวไอ้มา4ตัวจังหวะนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น creep หมดพอดีอ๋อไม่มี4ตัวก็3ตัวข้างล่างจังหวะนี้คุณอ้อยพี่ปอดันครับผมโอเคผมต้องไปช่วยละข้างล่าง นาคอมันน่าจะได้ดาแล้วมั้งในดูทรงกันนะ ผมไปเช็คดูที่ทันไหมเอ้ยโดนดักจังหวะนี้ผมอ้อยดากอนแชนหนีไปแล้วตอนนี้อีลินข้างบนผมต้องช่วยทางใดทางหนึ่งนะโอเคต้องเอาข้างบนก่อนแล้วกันตอนนี้คีซี่มูนพอจังหวะนี้ผมเคลื่อนขึ้นหลอดครับผมแต่ตอนนี้ผมมังกรตอนนี้ยังคลองโซนได้อยู่โอเค735ครับผมเนาะ flicker ของมาลอดมาครับเอ้ยข้างกลางจะโดนนั่นน่ะแต่ก็เลือด low ครับมานาคอสไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเค มา
ชายที่ดูแลตัวเองดีมาก
ตอนนี้ยังไม่ได้ object ครับผมตอนนี้
เมเจอร์กิฟต์อะ คนนี้เป็นของคุณ
มาครับอุ้ยตรงนี้เจอคนนี้พอดีจังหวะนี้ดาร์ดได้หรือไม่ครับผมลาดไม่ได้ครับผมเนาะถอยออกมาก่อนแล้วช็อกจังหวะนี้ stun นะครับผมแต่ตอนนี้ผมไม่โดนสิทธิ์หนีไปแล้วตอนนี้อุ้ยป่า slow เนี่ยผมไม่อยากเนี่ยผมเกลียดมันมากเลยถ้ามันมีสัญญา true damage เนี่ย แหม่ว้าวุ่นเลยทีเดียวเลือดผมก็ low ไม่เป็นไร มาครับผมเดนบนน่าจะได้อยู่มั้งโอเคครับพี่ปอดัน
ทำไมไม่ได้ใจเขาเลยวะ
โอเคคลิปไม่มีว่ะกลับบ้านดีกว่า <laughs> โอเค มัวแต่ดูทีดู stream ครับผมโอ้ยดูโฟกัสเกมนะครับผมทางของลูก
ไปโฟกัสเกมไปเลย
ผมเข้าใจว่ามันต้องดู stream ไปด้วยดูเล่นเกมไปด้วยนะ <laughs> เข้าใจครับเข้าใจเพราะผมก็เคยเป็นเหมือนกัน โฟกัสเกมมา รู้ครับผมจังหวะนี้ตรงกลางไม่มีอะไรเกิดขึ้นเคลียร์ creep ทันแต่ตอนนี้เลนบนครับผมตอนนี้หายูเอะไม่เจอตอนนี้หายไปใส่ก็ไม่รู้ เรายังไม่ได้ซักป้อมเลยดิ <laughs> เรายังไม่ได้ซักป้อมเลยอ่ะ8-3เขียนผิดไม่เขียน
เราทำได้ ตัวบ่ายโบตรงกลาง
จะต้องรอก่อน
พี่กำลังจะโดน
โอเคโอ้ยข้างล่างครับผมเรียบร้อยครับผมคิสซี่เก็บนาคอสไปแต่ตรงนี้ตรงกลางผมน่าจะชลมุนอยู่ครับผมจังหวะนี้แล้วตอนนี้มาหลอดดูรู้สึกว่ามันยังไม่มี ulti ครับผมตอนนี้ช็อกไม่มีเอามีอยู่แต่ว่าเราตายก่อนเสียก่อนนะครับผมเนาะเรียบร้อยครับผมเนาะแล้วตอนนี้เลนบนเทลนาผมไม่ได้ไปกันช่วยวันต้องขอประทานอภัยด้วยเอาเลนล่างด้วยแล้วกันเอาไปแลกก่อนแล้วกันในวันนี้ลุกไปทันไหมน่ะไม่น่าทันครับผมเนาะโอเคเอา dark แล้วกันนะครับผมเนาะเอา object สักตัวหนึ่งแล้วตอนนี้ครับผมเนาะยีน่ามาช่วยดักสกัดคอยดาวรุ่งยูเอจะมาด้วยเช่นกันได้ไหมได้เร็วๆโอเคโอ้ยผมได้ dark object ด้วยโอเค มา เลนกลางครับผม มาหลอดตายอยู่นะโอเคมาครับตอนนี้รู้ก็ผมโดนสกัดดาวรุ่งแต่ว่าต้องเสียป้อมครับผมทางทีมเราครับผม นั่นก็หนีออกไปน่าจะดักคุมอยู่มั้งน่าดูทรงนั่นน่ะผม
ต้องเป็นแบบนี้แหละ
นั่นแน่ว่าแล้วจังหวะนี้เขาผมโดนเลือดโลจังหวะนี้ขอถอยเลยละกันไม่อยากจะยุ่งแต่ตอนนี้ครับผมพี่ปอดันจังหวะนี้ดากอนแชนใส่ยีน่าครับผมแล้วตอนนี้ฮิวให้เขาผมแล้วแต่ว่ายีน่าก็เลือดโลผมก็เลือดโลถอยแล้วกันโรบัตดิจิตอลตอนนี้มาหลอดมาผมมันยังไม่ช็อกครับผมจังหวะนี้โอเคยังรอดออกไปได้ สวยงามครับผมเนาะโอเคกลับบ้านก่อนแป๊บหนึ่งเดินอย่างหนืดๆเลยครับผมอิตามาเอะครับผมเนาะ
โดนแน่นอนเป็นคุณ
มา
พี่บอกผม
โอเค มันยังเอา dark หรือยังมันนะ8 นาทีแล้วโอเค
ใครอยากได้ลายเซ็นนักแข่ง
3-8ตอนนี้ โอเคผมไปเช็คดูก่อนมันตียัง โอเคยังไม่ตี
เดี๋ยวผมไปแคมป์
อยู่ไหนสักที่นึงแหละมันดักพุ่มรอแล้วแหละแต่ยีน่าตรงนี้พอดีโอเคไม่มีอะไร ยูเออยู่คนเดียวยีน่าจะปิดหลังแต่ว่าเราเห็นแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ตอนนี้ออยจังหวะนี้เข้าไปดากอนแชนใส่ยังไม่โดนช็อตจังหวะนี้แล้วกดยูเอใส่เข้าไปแล้วเก็บคิวเป็นที่เรียบร้อยผมจังหวะนี้แล้วนาคอสแล้วผมมาจะช่วย support แล้วตอนนี้ก็ผมคิวล้างไปจังหวะนี้แล้วเป็นโนสิตไปครับผมตอนนี้ก็แลกกันไปครับผมทางของเทลค่าของอ้อยนั่นเองนะครับผมแล้วพี่ปอดัน เลนล่างโอ้โหเลนล่างไม่ได้กันครับผมขอประทานอภัยไปเล่นไฟตรงนั้นพอดีตอนนี้ป้อมแตกแน่นอนเรียบร้อยหนีซะด้วยมันหนีซะด้วย ไม่เป็นไร อีลินจะเอาเหรอ เอาเหรอ ถ้าเอาก็เอานะ แต่ไม่ตีไม่พร้อม เอ้ยเอ้ยเจอ โอ้โห ไม่ นิดเดียวครับถ้าประวัติได้นะครับผมมัน recall กลับบ้านทันครับผม สวยงามจริงๆฝั่งตรงข้าม
ชั่วโมงที่4ผมก็ stream ได้แต่ผม
เวอร์จัดเลย
ผมจะ shutdown ตัวเองนะ
โอเค
เขาเรียกว่า
รอครับผมนะ ตอนนี้เกมยังตามอยู่ครับผมแต่ตามไม่หนักมากครับผมนะทำบิวหน่อยครับผมเนาะ offlane โอเค ผมก็ช่วยสุดความสามารถแล้วว่าจังหวะนี้เป็นแค่หมึกน้อยๆที่ คอย support ทุกหนแห่งครับผม ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ขอตังค์ใคร
รวมไปเลยน้อง
ตอนนี้ผมก็มีเสียงพี่ปอดันนะครับผมก็คุยผ่าน stream นะครับผมเนาะแล้วก็คุยกันในเกมด้วยนะครับ ก็จะได้เสียงทั้งผมทั้งพี่ปอดันด้วยนะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ครับผมเนาะก็เป็นรุ่นพี่ผมเองนะครับ <laughs> ก็นะครับติดตามใน TikTok ได้นะของพี่ก็จะ stream แล้วก็เล่นด้วยกันนะครับผมเนาะโอเคมาโอ้ยแต่อีลินก็เลือด low โอ้ยตอนนี้โอนครับผมมาออฟฟอสไปฮิวดิ้งจังหวะนี้ได้มาโรสิใส่ข้างหลังแล้วตอนนี้ผมโพยเทไปแล้วตอนนี้เก็บคิวยีน่าไปแล้วข้างหลังจังหวะนี้ผมรวบใส่ทาง2ตัวอีลินกับทางของคีซี่ยังได้อยู่ไหมได้อยู่ครับผมเนาะโอเคแลกกันไปนะครับดูกูต้องถอยเอาไปก่อนครับผมจังหวะนี้แต่ตอนนี้ผมพี่ปอดันยังไม่พร้อมที่จะเข้าครับผมแต่ตอนนี้ผมกดดันก่อนละกันนะพี่ปอดันมาจังหวะนี้ยังไงต่อโอ้โหติดกำแพงครับผมนิดเดียวเฮ้ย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 เอาจริงจ้ะพี่ถอยก่อนพี่ก่อนโอเคยังได้โอ้โหมัน flicker โยกด้วยทางเทลจังหวะนี้ถอยดีกว่าครับผมถอยทันอยู่โอ้ยเกือบแตกเลยไหมครับพี่ โอ้โห ตายแล้วทีนี้เกือบตาย
มันก็โดนทุก
โอเคครับผมยังรอดครับผม2ตัว
บ่นว่ะบ่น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 
นี่ไม่กลับบ่อแบบ reset cooldown นะไม่ได้ reset cooldown เป็นการกลับบ่อแบบใช้ cooldown
เหมือนทุกอย่างมันเขียนมา
ฝั่งตรงข้ามจะไม่ตีป้อมเลยอะตายเถอะไม่ตายเถอะเกมจะผมจะแพ้ไหมเนี่ย ไหวไหมวะตอนนี้เข้าไปจังหวะนี้เอา ulti พอดีแล้ว flicker พอดีครับผมเสียมาผม นาที12กับอีก50ครับผมเนาะโอเค เช็คไปเรียบร้อย 12:50 ของ UA ครับผมเนาะ ผมต้องเช็คคอนโซลให้ดีเอ้ยแต่ตอนนี้นี่มันจะได้ยีน่า ลูกบอกพี่ขอโจมตีได้พี่เนี่ยเจอยีน่าพอดีครับผมจังหวะนี้ยังไงต่อโอ้โหมันถ้าอยู่ใกล้กว่านี้น่าได้อยู่น่าจะได้ครึ่งหลอดนะ โอเค
ไวโพด
รอจังหวะเปิดสวยๆถ้ามันเปิดก่อนก็เปิดก่อนได้ปูจังหวะนี้คุ้งเข้าไปหาจังหวะนี้ผมแล้วก็แชทใส่แล้วผมวันนี้ใส่สวยงามมากครับผมแล้วตอนนี้เก็บคิวของทางอีลิงกับมาลอดไอ้ทางเทลของมาลอดแล้วตอนนี้ผมนะนาคอสจังหวะนี้ขึ้นเลือดโลต้องถอยออกไปก่อนครับผมตอนนี้เราตายกันนะครับผมแล้วตายกัน2ตัวครับผมฝั่งนู้นก็ตาย2ตัวแลกกันเท่าเทียมกันแล้วจังหวะนี้ โอเคครับผม อย่างตะกี้ผมไม่มีล้างด้วยประเด็นนะถ้ามีล้างก็นะพอช่วยได้อยู่ครับผมเนาะ
ได้แหละถ้ามันไม่มีตัว
โอเคเอ้ยยีน่าเอ้ยเอ้ยจะไปลงคิซี่แหม่ นี่ก็ดักพุ่มได้ดีจริงๆเลยรู้นิสัยเนี่ยมึงรู้กูรู้นิสัยมึงยีน่า
มีในจอให้ดูมั่ง
แค่นั้นแหละสไตล์ skill play อะไรอย่างเงี้ย
เข้าไป
ตอนนี้ปิดหลังละกันจังหวะนี้ตวัดไปหนึ่งทีครับผมแล้วตอนนี้ flicker โยกจังหวะนี้ยังไงต่อแล้วตอนนี้ผมมันยังหนีอยู่แล้วก็ทำการ
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
flicker โยกครับผมทางรู้จังหวะดีครับผมโอ้โหสวยงามครับผม
เลยนี้
ถือว่าได้กันดีเลยครับผมเนาะยอมเสีย flicker นะผม
ไม่ยอม
โอเคแต่ป้อมยังไม่ได้สักป้อมเลยวะ มันจะดันป้อมไปเรื่อยแล้วว่าตอนเนี้ย ชนะไหมเนาะจังหวะนี้ มาครับจังหวะนี้อ้อยพี่ปอดันโหนเข้าไปสั่งนาขอจังหวะนี้เลือดโลมากครับผมดากอนแชนโดนเรียบร้อยครับผมนะโอ้โหแต่ตอนนี้ต้องถอยก่อนนะมัน flicker โยกจังหวะนี้ครับผมเนาะโอเคต้องเสียล้างเอาไปก่อนนะครับผมเนาะ มัน slow หนืดเหลือเกิน
เอาบูไปเลยเพื่อนเอาบูไปเลย
โอเคครับผมจังหวะนี้ ลูกก็เลือด low อะต้องถอยก่อนโอ้โหครึ่งหลอดจังหวะนี้ผมนะมูนฟอร์ไปจังหวะนี้ flicker โยกหนีออกไปแล้วตอนนี้ผมเห็นเทลจ้าเอไปรุ่นขอทำการโอ้โหไม่มันช็อกมาใส่กูเลยว่ามายังไงต่อยังไงวะมันจะยังไงโอเคมันกลับมายีไปแล้วตอนนี้ครับผมโอเคครับผมอีลินป่า skill โอ้โหแรงอยู่นะแรงแล้วนะแรงแล้วนะโอเค ป้อมกลางไม่ได้น่าจะต้องเอาเลนบนนะผม น่าจะได้ป้อมแรกแล้วมั้งเนี่ยในนาทีที่13เนี่ยโอ้โหนานจัดเลยเกิน <laughs> โอเคครับผมนะเอามังกรครับผม ผมดักข้างหลังดีกว่านี่ไงระดักทางข้างหลังจังหวะนี้มาหลอดมาครับผมเนาะมันมีช็อคยังไงน่าจะยังไม่มีครับผมเนาะ มีแล้วนี่หว่าจังหวะนี้ช็อคใส่ทางนี้ผมกดฮิวแล้วผมดากอนแชนหนีได้จังหวะนี้แล้วตอนนี้มาหลอดตายด้วยทางของทางคีซี่และอีลินแล้วตอนนี้ผมนะตีไปตีมาผมนะเขาตายเรียบร้อยแล้วตอนนี้เทลผมกด skill ใส่อีลินไปแล้วตอนนี้ผมตาย3ตัวในมากกว่าคุ้มด้วยครับผมนะโอเคครับผมได้แค่อีลินฝั่งตรงข้ามตอนนี้ เลนกลางมาพอดี ดาวดันไม่ได้ครับผมเนาะยูเอมันเคลียร์คีพอดีไว้โอเคเอาเลนบนเลยแล้วกันปิดสกอร์เลยแล้วกันจังหวะนี้โอเค หวังว่าเทลจะยังไม่กลับบ้านนะรอดูสักนิดหนึ่งแล้วกันไม่อยู่ไว้โอเค มาดันป้อมเลยแล้วกัน ป้อมนี้ป้อมแรกของเกมโอ้โหสุดจัดเลยว่ะนาทีที่
แน่นอน
14เวอร์นาทีที่14ถึงในป้อมแรกอะไรกันวะเนี่ย เกมตามแต่ตอนนี้ดากอนแชนใจครับผมโอ้โหสวยงามมากครับผมพี่ปอดันตอนนี้เก็บ UA เป็นที่เรียบร้อยครับผมเนาะตอนนี้
ไร้แฉดอกนี้
เลนบนน่าจะดันไม่ได้โอเค ได้ไหมน่าจะได้อยู่โอ้ไม่ได้แล้วครับผมยีน่ามาพอดี ก่อนนิดนึงโอเค น่าจะเอากลางเลยแล้วกันโอเคนาทีที่ใกล้จะนาทีที่15แล้วกอสเดเยอร์จะมา
แม่สาวเทวนา
เอาหาจังหวะสวยๆครับผมตอนนี้ สวยๆจังหวะนี้เอาแต่พี่เปิดก่อนได้เปรียบเขาจังหวะนี้ผมเทเลือดโลนเรียบร้อยผมเก็บคิวเรียบร้อยแล้วมาหลอดตอนนี้โดนจังหวะช็อตเช้าผมมูนฟอร์แล้วยีหน้าผมรวมหลังแล้วผมกดล้างไปเก็บคิว3ตัว3หน่อเอาเฮ้ยเหลือ2ตัวแล้วผมจังหวะนี้เอาแล้วจังหวะนี้คดีน่าจะพลิกครับผมแล้วเก็บป้อมที่2มาแล้วครับผมจังหวะนี้แล้วเหลือป้อมในครับผมป้อมที่3ผมแทงเลยแล้วกันผมแทงเลยแล้วกันคีปมาพอดีจังหวะนี้เหลือ2ตัวครับผมเอาคดีพลิกได้นะครับเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าเกมจะตามในทีนี้รู้สึกว่าเกมจะได้ปีแล้วผมเนาะได้เปรียบครับผมขอประทานอภัยแล้วตอนนี้ผมเนาะโอเคก่อสะท้อนมาพอดีแล้วตอนนี้เข้าไปรู้คนจังหวะนี้แล้วโดนขวดแล้วผมเรียบร้อยตายไปเรียบร้อยแล้วกดโล่ใส่ทางของคิซี่ไปยังรอดอยู่ครับผมจังหวะนี้และเลนล่างผมนะทางของคีปมาแล้วพอดี ป้อมที่2มาตอนนี้รู้สึกว่าจะจบได้ก็ผมนะคลิปเลนกลางมาพอดีตอนนี้นครมาช่วย support แล้วตอนนี้ก็ผมนะเก็บทางได้เรียบร้อยก็ผมเรียบร้อยไปก็ผมเก็บเอสไปแล้วตอนนี้ super creep ยังไม่มี super creep ก็ปืนใหญ่อาร์เซนอลมีพอดีก็ผมน่าจะจบได้แล้ว flicker ยกน่าจะไม่ทันก็ผมทางเทลเรียบร้อยก็ผมแล้วจบสกอร์ก็ผมจังหวะนี้พาพี่ปอดันขึ้น Commander ได้ก็ผมจังหวะนี้สวยงามครับผมโอ้โห สุดยอดนะครับผมนะก็ยินดีด้วยครับพี่ <laughs> ขึ้น Commander ได้ต่อไปพาขึ้น Con เดี๋ยวพาขึ้น Con ให้นะครับ <laughs> โอเคครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ผมเล่นกับพี่ปอดันนะผมพาพี่ขึ้น rank Commander นะผมเนาะก็ต้องขอตัวกันลาไปก่อนแล้วใครชอบมากกดไลค์กด subscribe ดูกดดิ่งแจ้งเตือนให้พี่แบ่งๆกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวกันลาไปก่อนครับ see you again next time bye bye ครับผมเนาะโอเคผมเจอกันในคลิปหน้าครับ skin ใหม่หน้าครับผมบ๊ายบายครับ
ลดดาวได้ปะวะ ไม่ได้ดิ